สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Channel สิพามาเลาะเบิ่งอ่างเก็บน้ำเพิ่นนั่นเฮ็ดใหม่เนาะค่ะเนาะ
ช่วยไปแต่แม่กล้อง
นี่ล่ะอ่างเก็บน้ำเพิ่นนั่นเฮ็ดใหม่
ถ้ามาเลาะมันยังอยู่กับเจ้าของ
สิพามาเลาะเดี๋ยวสิขี่รถเนาะมันมันกว้างเนาะสิขี่รถกับขวัญใจชาวทุ่งนี่ล่ะ
ชาวทุ่งพาเลาะพี่น้อง
ชาวทุ่งพาเลาะเดี๋ยวสิพาเบิ่งบัดนี้ พุ่นน่ะ มันมันกว้างต้องขี่รถเนาะค่ะ
น้องนี่เขาจะว่าเคยเห็นพญานาคว่าท่าน
อืม
มาเลาะเบิ้งพี่น้องเพื่อเห็น
อืม
มันจะขอเลข เป็นอ่างเก็บน้ำเนาะ อ่างเก็บน้ำย่อมย่อม
เก็บน้ำเพิ่นสร้างใหม่จ้ะเพิ่นสร้างขึ้นใหม่อัน
พี่น้ำมันสิเขาจะระบายลงพี่
ป๊า ด น้ำใสใส
น้ำเป็นสีฟ้าเลยพี่น้อง
โอ้ต่อกันกับห้วยนั่นกัน ต่อกันกับห้วยที่เขาเจ้ามาตึกแห เนาะ
แม่น ห้วยอันนี้ก็ห้วยที่เฮามาบ้านแหตะกี้นะ
อืม
เขาเจ้ามาขุดมานั่นไม่
จ้ะกว้างหนึ่งพี่น้องงามงามน้ำก็ใสใส
ยายแก้วพาเลาะห้วยเลาะห้อง มาหันเลาะปลาแล้ว
<laughs> อันนี้มาเลาะห้วยเลาะอันอ่างเก็บน้ำใหม่เนาะ โอ้ยคันได้อยู่อันหน้าคักรุ่นนี้เนาะ
โอ้ก็ได้กระจกกระจกเบิดหน้าผลแล้วกับยายป่านนี่
<laughs>
ก็ต้องกินละเขา <laughs> กินแต่ปลากับน้ำนี่เนาะ เอาครับพี่น้องเราเบิ่งพูนเขาเจ้ากำลังปรับปรุงฟังสงคราม นะครับพี่น้องเราเบิ่งจังหน่อยเนาะ อ่ะ ชมวิวทิวทัศน์ไป น้องนี่แหละเขาเจ้าว่าพญานาคว่าท่านเอามาเลาะเบิ่งเพื่อเห็น
ก็เห็นพญานาคจ้ะ
เป็นอ่างเก็บน้ำย่อมๆเนาะ ของ กรมทรัพยากรน้ำ
จักหน่อยก็มีบ้านคนแถวๆเนาะ
โอ้สงคราม
ใช่เบิ่งทางนี้ก็ได้บ่
อ่ะลงไปเบิ่งดูพี่น้องเขาเจะเฮ็ดอีหยังบ่เนี่ย
พี่ครับ โอ้ทางนี้ก็งามเด้อบัดนี้ป้าทางนี้แฮ่งงามบัดนี้พี่น้อง
โอ้เฮ็ดคักแท้ เฮ็ดคักเฮ็ดคัก โอ้เบิ่งน้ำก็ยังแก้วคือคักกว่าบ่ โอ้น้ำใสดีพี่น้อง
หาปัญญาคนใจเสาทุ่ง
ย่านโควิดอยู่ได้มาปามาดงกันเลย
<laughs> ยายแก้วลืมอยู่วัด แนวปิดดัง
อ่ะเป็น
อ้าใส่คักใส่แน่เนาะ
อ่างเก็บน้ำใสงามพี่น้องโอ้เป็นแต่เย็นดี
ถ้าได้รุ่นนี้เนี่ยห้วยบืดน้ำใส่
ไอ้แก้วซักรูปไปพี่น้องเบิ่งเรียกรูปดู เพิ่นมาเที่ยวอ่างเก็บน้ำได้มือนี่ยายแก้ว ขึ้นหนามืดแต่บุล่ะฮะ หนึ่งศูนย์แปดเออได้ดอกอ่ะเปิดเบิ่งรูปบัดนี้คุณ กว้างบ่พี่น้อง
คิดว่านกกะเว้าห้องเด้อพี่น้อง
อืม อาจจะว่าเห็นพญานาคว่าซั่นเข้าใจสักถุงเคยมาถ่ายเทื่อนึงแหละบ่เห็น เนาะเห็นแต่คลื่นน้ำธรรมดาอ้าวไปเบิ่งทั้งพี่มันเขาเจ้าเฮ็ดหยังนี่ ดูสิเขาทำอะไร
ว่าเฮาบ่มีบุญเฮา เฮาบ่เห็นพญานาค
เกี่ยวมีบุญมันบ่มีซื่อนี่แหละ
ฮะ
พญานาคก็ใส่เห็นแต่งูเขียวงูป่างูตาแหอีเตือไปซั่นละ
โอ้ย
ฮะแม่ยายแก้วลงไปเบิ่งดูเขาเจ้าเฮ็ดแต่ป้าเขาเจ้าปลูกยูคาใส่ฟังมันนำพี่น้อง
ปลูกบ่ให้มันสุดเด้
บ่ให้มันสุดอ่ะอันนี้โอ้แม่น้ำสงครามกว้างขึ้นเนี่ยตอนนั้นมันแคบอยู่นี่ แคบแล้วก็สามารถย่างคมได้เขาเจ้าเฮ็ดใหม่เลยบ่พี่น้อง
อันนั้นเขาเจ้าเฮ็ดอันนั้นตัวนั้น เจ้าเฮ็ดกระตั้งฝาตัวนั้น
อืม โอ้เขาเจ้าคือเฮ็ดคักแต่มันทุ่ม
เฮ็ดกระตั้งฝา
หลายแสน งบ
อิหยังท่อน้ำบ่นี่
โครงการหลายล้าน หืม
ท่อน้ำบ่
แม่นตัว
แสดงว่าสิต่อน้ำขึ้นไปใส่พุ่นเนาะ
อืม
อืม ปาดพุ่นน่ะ
นี่แต่แต่กี้มันแคบอยู่นี่มันสามารถย่างขวมได้ อ๋อเพียคักแต่พี่น้องพุ่นน่ะ มายายแก้ว ตาฟัง ความไปหันกับป้องๆคันน้ำล้นอ่างนั่นก็โตนบึ้มๆลงมานี่ ไปลงไปเบิ่งดู มาทำไม <laughs> กิ่งลงบ่
กล้าลงไปรถเจ้า
อ่ะอ่ะเจ้าแก้วถ่ายอยู่เทิงกิ่งลงมามันสิยากเดี๋ยวมันจะสะทุงพาลงมาเลาะเบิ่งข้างล่างนะต่ำๆเฮ้ เออเออไม่อย่าหลับน้ำพี่น้อง อ่ะลงมาเบิ่งแม่น้ำสงครามดอนนี่ตะกี้มันมันเป็นสันดอน นะมันตื้น บ้านเขาเจ้ากัน จกไม้ลอกไม้ ใช่ละทางลงไปคือไม่ได้ขี้ตมเดี๋ยวบัดน อ่ะคุณนะ อ่ะบุกถึงที่แล้วนะพี่น้องเนาะครับมันจะไม่ยาลาบน้ำ อืม ยายแก้วถ่ายอยู่เทิงยายแก้วปกล้าลงมา ใจสะทุงลุยเองอ่ะลงมาแล้วป่ะนี่ นี่คือบริเวณที่เขาเจ้าเฮ็ดใหม่ นะครับเฮ็ดตาฟังกันตาฟังสั้นเออกันตาพังฟังพัง มีทรายพร้อมเฮ็ดหาดทรายเทียมกับบ่จักนะครับคุณ เดี๋ยวคุณ อ่ะโดดความห้องขี้ตม น้ำออกบ่อมาแต่อ่างเทิงพี่น้องนะครับ น้ำออกบ่อมาแต่อ่างเทิงไหลมาเรื่อยๆเบิดบ่เป็น นั่นแหละออกบ่อมาแต่อ่างเทิงเทิงพุ่นละ นางเอกเขาหนีไปใช้แล้ว อ่ะพาพี่น้องไปเบิ่งสัมผัสใกล้ๆครับแม่น้ำสงครามบ่นี่ นะครับลงมาเห็นแล้ว นี่ ลงมาถึงแล้วมันจะเป็นบรรยากาศแบบนี้พี่น้องนะครับแม่น้ำสงคราม ฮะเนี่ยลงมาเสร็จละ ที่จริงเป็นแม่น้ำใหญ่ที่พี่น้องแต่กี้มันเป็นสันดอนอยู่นี่ มันแคบๆฮะมันตื้น ครับฮอด ยามน้ำมากอะ ปุ่นละท่วมมือไปเบิดแล้วนะคุณ บรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งแม่น้ำสงครามเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เอา อันตัวนั้นก็เป็นสะพานตรงที่ ข้ามไปบ้านท่างามนั่นแหละครับ อ่ะตรงนี้ยังจืดๆเนี่ยเพราะว่าน้ำมันซึมลงมาแต่เทิง ซึมลงมาจากข้างบน นะครับอ่ะน้ำรู้สึกว่าโอเคเนาะพี่น้องน้ำใสดีอยู่ นี่เขาจะเฮ็ดกระสร้างเลี้ยงปลาวะนะครับนี่คือ แม่น้ำสงครามนะครับพี่น้อง พูนต่อขึ้นไปพูนกับมองคนใจสะทุนเคยถ่ายให้เบิ่งเนาะ เขาเจ้าก็มาเฮ็ดตับฟังใหม่ นะครับอาจจะเฮ็ดเป็นแหล่งท่องเที่ยวหรือเป็นยังไม่ทราบนะครับพี่น้องแต่ว่า รู้สึกว่าจะทุ่มงบประมาณไป หลายล้านเติบอยู่เนาะ เปลี่ยนสีเลยนี่นะครับหาดทรายบ่มีก็เฮ็ดให้มีหาดทรายบัด นะครับนี่คือลักษณะแม่น้ำสงครามนะครับ ไปขึ้น ไปขึ้นจากฝั่งน้ำโน้นพี่น้องไป พูละขึ้นไป มอง ยายแก้วอยู่พูละ น้ำซึมลงมาจากเทิงๆไปเลยพี่น้องนะครับได้ยินเสียงน้ำไหลลิดๆลิดๆลิดๆ นี่ ลงมาจากทางข้างบนแล้วทั้งหมดเลย ไป อึบอึบ ไม่จะลาบน้ำพี่น้อง ปัก อ่ะปีนหน้าปีนหลังนะพี่น้องนะ พี่น้องจะเห็นแม่น้ำสงครามอยู่ข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะ นางเอกเขา ไปใส่ละพญานาคเอา ลูกไปอยู่น้ำหรอบ่ โอ้โห <laughs> นางเอกเขายางงอมๆอยู่เทิง อ่ะ ย้อนหลังอีกที่นะครับ ผู้คนจะจะทุ่งยางอยู่หันว่าหัน นะครับ นี่คือแม่น้ำสงครามเนาะพี่น้องเนาะ ฟังทุกคนกะ สกลนคร ฮอนฮอนฮอน เท้า ใช่ล่ะ <coughs> เจยแจ้วแววเสียงสำเนียงขับร้อง ฮะ โอ้เป็นไงพี่น้องบรรยากาศ ริมน้ำทางนี้เป็นอ่างเก็บน้ำ ทางนั้นเป็นแม่น้ำนะครับ อ่ะน้ำกับน้ำพอกันนะพี่น้องเนาะ นะครับบรรยากาศสวยๆ เอามาฝากพี่ฝากน้องขึ้นจะได้ระบาดนี่
ถ้าแม่นอยู่ใกล้วัดหลวงลุงก็สิบูน้ำสาดน้ำ
โอ้บ่อึดแล้วเนาะ
ทางนี้มันเป็นที่
อ่ะ
อยู่หม้องเรามันเป็น
ขึ้นกันพี่น้อง
ที่โน่น
โอ้ตายตายตาย
หม้องเราอยู่มันเป็นที่โน่น
โอ้ อะมาแอคชั่นใส่ น้องน้ำเจ้าน้อยดูแท้เฮา พานางเอกมาเที่ยวพี่น้อง <laughs> จักส่องไผเอาไปมาเสียวลงของไผเลยน้ำมุนในเล่อยู่นี่ อ่ะคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพื่อนที่นี่นะ เอาฝากช่องยายแก้ว Channel กับคนจะชักทุ่งไปน้ำกันคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตายตายตาย มือมือ